เฮ้ย วู้ ตัวปลาไหม เออสองตัวเลยดินะ ว้า แน่นอนเหรอวะ มันมันมัน กูกลับบ้านทันตัว อย่ามากก็บ่ถืออีกบ่ กูนตัวฝนที่ตกเหรอ พักผ่อนกายาพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ ใส่ข้างขึ้นเนาะ แม่นอยู่ ป่าไม่ตัวแม่งามเว้ย อู้ป่าไหม
ตัวใหญ่อยู่
เทเปิดมั้งกันนะ อื้อกูน่ะตัวปลาพี่น้องเอ้ย คักเถอะวะ มีแต่แม่ไงอื้อ